ทัวร์ลงสนั่นค่ะ หลังสไปร์ทอุงเอิงไลฟ์สดตอบคำถามเรื่องความรักก่อนจะพุ่งตัวไปทำแบบนี้แทนการตอบคำถามค่ะ
หลังจากที่ถูกแฟนคลับจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาอย่างยาวนานค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก่สไลเดอร์ค่ะว่าสถานะของทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาทั้งคู่ดูสนิทสนมกันเป็นอย่างมากค่ะและก็มีภาพอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงยืนยันค่ะว่าเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้นล่าสุดเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาด้านหนุ่มแน็กค่ะได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจอย่างแมนๆเกี่ยวกับสถานะเรื่องหัวใจค่ะซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการเผยว่าเรื่องสถานะเนี่ยไม่ได้ตกลงว่าเป็นอะไรกันแต่ตอนนี้เจ้าตัวถือว่าตัวเองไม่โสดแล้วนั่นเองค่ะ
ถึงเราจะ ไม่ได้ ตกลงสถานงสถานะอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับผมก็คือไม่ได้โสดนะครับผม สภาพผมอะครับผมก็พูดตามจริงนะครับผม เติมปากหน่อย ปากมันซีดใช่ไหมเพื่อนๆถ้าผมปากซีดแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ไงไม่ใช่สีแดง
อืมวันนี้สีชมพู ไม่ซีดหรอกเขาประชดกัน คนโอ้ยผม พูดแบบนี่อุ้ยไม่อยากจะพูด ขอไปสี่ร้อยรอบแล้วมั้งเพื่อนๆ จนจนไม่มีไม่มีใครขอใครครับมันเลยแบบสำหรับผมอะมัน ผมเลยผมไม่ใช่เป็นคนที่หวานหวานหรือหวือหวามากนะ แล้วก็ไม่ใช่คนตลกเลยนะเพื่อนๆผมไม่ใช่คนตลกนะคือผมเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะครับผมแล้วก็คือ สำหรับผมอะมัน มันเกิน คำพวกนั้นแล้วแล้วผมไม่ใช่เป็นคนอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าลงอะไรมุ้งมิ้งบ่อยนะก็ต้องต้องไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันแบบ มันมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมนะผมเป็นคนแบบ จริงจังกับชีวิตนะครับแล้วก็เป็นคนแบบหน้าตาเข้มเครียดตลอดนะครับผมคุณจะมาให้ผมแบบ ผมแก่แล้วนั่นแหละตรงๆจริงๆผมสามสิบแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ดูเดี๋ยวมันเอาไอ้นี่มันเล่นมันเขินไม่รู้ตัว <laughs> ลงอะไรก็ผมจะลงอ่ะ นี่ผมบ่นแบบผมบ่นแบบตรงๆนะเนี่ย ผมบ่นแบบก็บ่นอ่ะ ผมจะลงไปตั้งกี่ครั้งคุณมาถามว่าเองเลยนะครับผม ผมเนี่ย เอ้ยผมเนี่ยจะลงหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าหน้าตาเขาบอกว่ารูปเขาไม่สวยพอนะครับผมก็เลยไม่ลงนะครับผมก็พูดตรงๆตรงนี้นะครับผมไม่มีอะไรปกปิดปิดกั้นในสิ้นนะครับผม ลงแอบแอบโดนเตะทำไงอ่ะฮะ ถ่ายไม่ค้างเลยแหละสี่พันกว่ารูปแล้วมั้งหืม ถ่ายก็ผมเค ยเคยเคยอะไรวะ เขาเคยนั่งอยู่กับไอหมีอ่ะ ผมก็ถ่ายรูปครับ แต่ไม่ได้ลงหรอก มันไม่ผ่าน คิว ซี โอ้ยไม่ข้างหรอกผมอายุสามสิบแล้วมันเลยจุดที่แบบ มุ้งมิ้งแล้ว แล้วหน้าเดี๋ยวไม่มีอะไรให้มือจับมาไอ้เปียโนก็มีอยู่ตรงมือนี่หว่า
ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะด้านของสาวเก๋ไก่สไลเดอร์ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าคบก็บอกว่าคบค่ะว่าแต่เราคบกันวันไหนดีอะสิบสอง สิงหาคบกันวันแม่เลยไหมคะดูจำง่ายดีฮะก็ดูเหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยเขาจะมีเคมีหลายๆอย่างที่เข้ากันเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะจนแฟนๆหลายคนเนี่ยก็อดอิจฉาในความน่ารักของคู่นี้ไม่ได้แต่ต่อมาค่ะตัดภาพมาที่ฝั่งของหนุ่มสไปร์ SPD ที่ได้มีการออกมาไลฟ์สดกับกลุ่มเพื่อนๆค่ะซึ่งมีช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดเนี่ยกลุ่มเพื่อนๆเขาถามสไปร์ว่าโสดไหมครับซึ่งสไปร์ค่ะก็ตอบว่ามีคนคุยอยู่แล้วก็คือไม่โสดซึ่งต่อมาค่ะเพื่อนๆก็ได้มีการหันไปถามที่สาวอุงเอิงว่าคนในใจล่ะคือใครซึ่งงานนี้เพื่อนๆก็ยื่นข้อเสนอค่ะว่าถ้าไม่ตอบคำถามก็สามารถหอมแก้มสไปร์ได้นั่นเองอ่ะงานนี้ไปชมคลิปกันเลยว่าอุงเอิงจะเลือกตอบคำถามหรือหอมแก้มหนุ่มสไปร์ค่ะ
ใจชื่ออะไรดีกว่า
เออ
คนในใจชื่ออะไร
เออ
รุ่นนี้
แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม
ได้ไหม
เลือกไม่ตอบออกไปได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
ทำไรแล้วเนี่ยเราอะโควิดโคโค่
ไม่ตอบก็ได้นะก็แค่หอมแก้มไปทีหนึ่ง
เออง่ายๆจุ๊บจิ๊บ
โอ้ยมึงไม่ต้องมามาโห
จริง
ยิ้มไปดิยิ้ม
เออ
เออตอนนี้
เอาเอาดิแก
เดี๋ยวไลฟ์นี้นะ
คนในใจเหรอ ตอบยากอ่ะ
ฮะเฮ้ยมันหลายคนนะเฮ้ยอะไรกันแน่เนี่ย
เฮ้ย มา มาทรงสวย
มาเวดาราซะแล้วโอ้ยดาราแล้วดูไปปล่อยให้เป็นเรื่อง
มาทรงสวย ตอบสวย
เอาเป็นเด็กในสังกัด
ตอบยาก
ตอบตรง
ก็ต้องตอบแบบ
เออ
ตอบแบบทรงสวยตอบแบบ
ดารา
มัน
ทรงสวย
มันมันตอบมันตอบมันตอบไม่ได้อะค่ะ
ตอบแบบดารา
แล้วคุณตอบแบบดาราเมื่อกี้
ครับ
คุณตอบแบบดาราอ๋อ
ใช่ครับผมผมฝึกมา
อ๋อฝึกมาแล้วนะคือเขาชินกับคำถามพวกนี้
เลือก เอา เอาเลือกคำแล้วกัน
เฮ้ย
อะไรเรื่องคำอะไร
เขาเลือกตอบไปสิ
เฮ้ยก็ไม่เลือกตอบไง
เลือกคำ
เฮ้ยเลือกคำ
อะไรทำไป
โอ้ยแก
Let's go Let's go
นี่นี่
ไม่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 
เออเดี๋ยวคนในใจไปว่าเอานะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ว่าผมรู้เขาอยู่แถวๆนี้แหละ
จุ๊บปุ๊บโดนแบนเลยไหมเนี่ย
เออ เออ
แบนนะ
เอาอันนี้ปิดเอาอันนี้ปิด
เออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปิดปิดเหรอ
เดี๋ยวดูเรียงผม ปิดเออเดี๋ยวปิว
ปิดทำไม
ไอ้ไปมึงแลบลิ้นทำไม
บ้า
เอ้ยเอาไงเอาดิโหเขาเลยทำนะ
เฮ้ยป้ามันป้ามันนั่งนี่
ป้าจิกหมอน ป้าจิกหมอนแล้ว
ป้าบอกทำอะไรกันนะลูก
โอ้ยไปแกล้งพี่คิม
ป้าถีบทำไม
อันนี้คือ เพื่อนน้องๆเลยนะเนี่ยโห
ตอบตัวย่อเขาบอกให้ตอบตัวย่อก็พอ
นะฮะก็ อากงอยู่เป็นหน้าบัง
เราเทียบเทียบถ้าเกิดอยากเห็นแบบว่าข้างหลังนะครับจากกล้องอันนี้ไปดูได้ที่
โอ้ยน้อยไป
Story
โบทางนี้โบ
Story ไอ จี
เออกล่องยูมิล่าบ้างดีกว่า
โอเคโอเค
แพทริกอย่าเลย
ดูแล้วพูดอะไรไม่ได้แกอะไรกันอะไรกันอะไรไม่ไม่
อย่าเลย
เออ
อ่ะจริงเหรอ อ่ะเดี๋ยวบังให้อ่ะ
เขาบอกจะโดนแบนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกบันทึกวิดีโอและนำมาลงในโซเชียลค่ะ คลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันที ก็มีหลายคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมาย และก็เรียกได้ว่ามีรถทัวร์ขนาดเล็กค่ะ ไปลงที่คู่นี้อีกเช่นเคยนั่นเองค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องของความรักเป็นเรื่องที่สวยงามค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่แน็กชาลีแล้วก็เก๋ไก่สไลเดอร์ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของคู่อุงเอิงและสไปซ์ค่ะ คงต้องรอทั้งคู่ออกมายืนยันเองจะดีกว่าค่ะ